สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ยังมีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเยอะเหมือนเดิมโดยเฉพาะอังกฤษมีศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับเกมบิ๊กแมตช์อยู่ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้คิกออฟกันสี่ทุ่มตรงนะครับอ่ะก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้เหมือนเดิมฝากไว้ทุกวันนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับสอบถามข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ฝากคอบอลไปด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดของอาร์เซนอลเล่นในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิล ศูนย์สอง ในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเกมแรกนะเรื่องสภาพความพร้อมการได้พักแมนยูจะได้เปรียบนะครับส่วนแมนยูจริงๆก่อนหน้านี้ฟอร์มไม่ดีแพ้มาสี่เกมติดแล้วก็นัดล่าสุดถือว่ายอดเยี่ยมครับบุกไปแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในเกมแดงเดือดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สองสอง คู่นี้เกมแรกเจอกันถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลชนะแมนยูไปได้ สองศูนย์ นะครับอ่ะมาวันนี้น่าจะใส่เต็มทั้งคู่เพราะว่า มันเป็นทีมใหญ่เจอกันนะครับรอบที่สามเนี่ยทีมอื่นๆอาจจะมีการ rotation เพราะว่าอาจจะเจอทีมจากลีกวันลีกทูแต่อาร์เซนอลแมนยูผมเชื่อว่าวันนี้ทั้งอาร์เตต้าและก็อโมริมก็คงจะจัดชุดที่ดีที่สุดอาร์เซนอลตัวเจ็บยังเป็นเซตเดิมๆนะครับซาก้าเบนไวท์แล้วก็มีเจ้าหนูเอ็นวาเนรี่เจ็บเพิ่มรวมไปถึงโทมิยาสึที่เจ็บนะครับแมนยูจะไม่มีเมสันเมาส์ลุคชอลินเดเลฟแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับในยุคของอโมริมนี่ไม่มีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงคร่าวๆไปดูเจ้าถิ่นก่อนนะครับเจ้าถิ่นมีไคฮาแวร์ตคาเบรียลเชซุสมาติเนลลี่แล้วก็เลนโดทอสซาเป็นตัวเลือกในเกมรุกส่วนมิดฟิลด์จอร์จินโยเดแคนไลท์แล้วก็รวมไปถึงโอเดกาดนะครับเกมรับ กาเบรียลมากันเยสซาลิบานะครับเป็นคู่เซนเตอร์แล้วก็แบ็กสองฝั่งจะเป็นทางด้านจูเลียนชิมเบอร์กับซินเชนโกประตูเป็นดาวิดลายาส่วนแมนยูเนี่ยหน้าเป้าใช้ฮอยลุนยืนปักหลักอยู่นะครับโดยมีบูโน่เฟอร์นันเดสเป็น playmaker แล้วก็อามัดดิยาโลลงเล่นคู่กลางเป็นคอปปี้เมนูกับอูกาเต้นะครับสามเซนเตอร์มาไทเดลิกแม็กควายแล้วก็ลิชโดมาเตเนสวิงสองฝั่งใช้มัสลาอุยกับทางด้านดาโล ประตูเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะเป็นโอนาน่าที่ได้ลงต่อเนื่องไหมหรือจะเป็นบายินดีที่จะได้ลงเล่นในเกมฟุตบอล เอฟ เอ ครับวันนี้น่าจะจัดเต็มทั้งคู่แน่อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าคู่แข่งเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านเกมดุดันอยู่แล้วนะฮะวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลูกทีมของอโมริมถ้าไปแบบระวังตัวก็อาจจะเก็บผลการแข่งขันเหมือนเกมไปเยือนแดงเดือด ที่ผ่านมาก็ได้นะครับแต่ผมชอบที่อาร์เซนอลนะครับผมมองว่าด้วยระบบการเล่น ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะที่เด็ดที่ขาดแล้วเกมที่เอมิเรตสเตเดียมนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นอาร์เซนอลที่ชนะมาได้ผมมองว่าวันนี้โอกาสที่อาร์เซนอลจะเบียดเอาชนะแมนยูอย่างน้อยๆหนึ่งลูกผมเชื่อว่ามีแน่นะครับอาซื้อใจเกมในบ้านเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงคู่นี้อาร์เซนอล น่าจะเอาชนะแมนยูได้อย่างน้อย หนึ่ง ลูกเป็นลูกที่ สอง เอาละครับคู่นี้ปืนใหญ่ไม่น่าพลาด ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ยังเป็นศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับบอมบลีนะฟอร์มหลังกำลังดีนะครับอีซักได้นักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกได้ประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกฟอร์มกำลังดีเดี๋ยวดูว่าวันนี้เอ็ดดี้ฮาวจะพักไหมหรือว่าจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มนั่งสำรองแต่โดยรวมเลยผมเชื่อนิวคาสเซิลน่าจะมีการ rotation แน่เจอทีมที่ค่อนข้างห่างชั้นกว่าผมเชื่อการเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วระบบอาร์เซนอลระบบของนิวคาสเซิลกำลังมาไม่น่าพลาดครับน่าจะไล่ถลุงบอมลี่แบบสบายๆนะครับสามลูกน่าจะยิงถึงนะครับสองคู่วันนี้ เอฟ เอ ครับชอบเจ้าบ้านทั้งสองทีมเลยเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่อาร์เซนอลแล้วก็แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ